สวัสดีครับวันนี้บ่าวคนใหม่ก็พาทุกท่านยังอยู่กันที่ วัดประดู่ตะบองนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกแล้วนะครับ ผมวันนี้เรายังยังคงอยู่ครับเมื่อกี้ออกมาจากโบสถ์ปุ๊บออกมาโบสถ์ปุ๊บหน้าที่หน้าโบสถ์เราก็เห็นกับเป็นน้องกุมารนะครับ แม่มะขามแล้วตรงนี้สอบถามพี่ๆแถวนี้เขาบอกว่าเป็น หลุมฝังศพของเด็กสมัยโบราณนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวเรามาลองขอโชคลาภกันที่นี่ดูนะครับ อีกสักหนึ่งคลิปเนาะของวัดนี้เนาะวันนี้จะให้สองคลิปเลยนะครับผมก็ไปดูนะครับวันนี้จะเลขอะไรนะครับ จากจุดนี้นะครับผมไปกันเลยครับ
มีกดตัวเลข เดี๋ยวโดดไปนู่น
ด้านนอกโบสถ์นะครับ ก็จะมี
กดให้
แม่นางขาม มีแม่นางขามน้องกุมารนะ แล้วก็ตากับยาย
ไอ้บอลกดเงินกูเลย
แม่นางขาม แม่นางขาม
โอ้โหไปเจอเรื่องหัวหมอบางคนแม่ง เคยโดนแล้ว
มันให้อะไรก็เนี่ยที่กับตำรวจอ่ะ เขามันด่าเลยตอนโทรไปที่แรก
แม่นางขามก็ให้โชค
ไปด่า
ให้ลาภกับคนแถวนี้เยอะอยู่นะครับนี่ แล้วก็ของน้องกุมารด้วยนะครับ ก็จะมีของเล่นอยู่
แจ้งความ
เป็นเรือนที่เก็บชุดนะครับ เก็บชุดแม่ เก็บชุดน้องกุมาร เก็บของเล่นนะครับ
เอาเงินเข้าไป
แม่นางขาม แม่นางขาม มีคนบอกว่าต้นมะขามเนี่ย หืม
ฝังศพเด็กป่ะ
ไหนอะ
เนี่ย
ใช่เหรอ
ไม่รู้ว่าเขาเอาของ
เขาเอาของให้กับน้องกุมารป่ะ
ไม่แน่
เหรอ
ต้องถามดู
ไม่มีร้านเล็กเลนเล็กมาจับเลย ไปหา
มะขาม
สามตัวตรง
เหรอ
สามตัวตรง
แม่นางขามเนี่ยนะ จุดจุดธูปบอกกล่าวก่อนไหม นี่ก็อยู่ที่วัดปู่ตะบอง วัดปู่ตะบอง ขอแม่
ตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นอะไร
เป็น ตรงนี้เป็นที่ฝังศพ
เห็นไหม
เหรอ
<laughs> นี่จริงๆอันนี้อันนี้เดาเอานะเพราะว่า
เออยังไม่ยังไม่รู้ยังรู้เลยเออ
ใช่เนี่ยเนี่ยเขาเป็นเขาซื้อนมซื้ออะไรเมื่อก่อนเป็น
ใช่ไหม
เออ
ที่ฝังเด็กฝัง
เห็นไหม จริงๆเห็นไหม
เป็นประชาเป็นอะไร
มัน บอกแล้วมันเป็นเซนส์ เพราะว่าเมื่อกี้เหมือนแบบว่า
ลอตเตอรี่ได้นะจ๊ะ
เขาเอาพวกนมพวกอะไรวางไงเลย
อาหารปลาก็มี
อืม
สงสัยแล้วเขาล้อมไว้ไงก็เลยสงสัยว่า
จริงๆของเล่นเยอะแยะเขา
ใช่ไหมครับ
เก็บออก
อ๋อ
ของเล่นเป็นกองเลย
โชคขอลาภได้บนได้เอาแสดงว่าบนเกี่ยวกับพวกนมมาฝากเอามาให้เด็ก
ขนม ขนมของเล่นเด็กอืม
เออ นี่ไงเขาก็จะเอานมมาเจาะถวายไง
อืม
เนี่ยงวดที่แล้วให้เหรียญตัวเล็กมาจับแปดหกเจ็ด
ใช่ เอาเด็กกับเด็กมาจับ
เอาเด็กกับเด็กมาจับเขาสื่อกันได้
เออ
เขาสื่อกันได้
สามตัวตรง
สามตัวตรงนะทุกคน
งวดที่ผ่านมาแปดหกเจ็ด
ใครแล้วใครแล้วใครจะเป็นเด็กให้ได้อะ
ไปกันหมดแล้วอะ
เด็กก็ไปกันหมดแล้วเออ
<laughs> ไปกันหมดแล้ว เด็กน้อยไปหมดแล้ว
เออ
เออถ้าเผื่อบอก เอฟ ซี ไงถ้าเผื่อใครมานี่มาขอตรงนี้
ได้
ตรงตรงนี้เป็น
ตรงข้างหน้าหน้า
รูเขาเป็น
หน้าต้นแม่นางขามแต่ว่าจะมี
เหรียญ
หลุม
อ่า
มาจากกรุงเทพ
หลุมศพ
มาทำบุญ
ใช่
หลุมฝังศพของเด็กน้อย
เป็นฝังศพเด็ก
ผมก็เลยอุ้มมาบอกหวยมา
เขาบอกแถวนี้เป็นป่าช้าด้วยนะ
ใช่
บริเวณนี้เป็นป่าช้า
ป่าช้าป่าช้า
ทุกคนทุกคน
แก
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่แต่เขาบอกว่าตอนนั้นที่ที่คนนึงที่แนะนำเนี่ยในช่องมาบอกว่าเขาไม่กล้ามาที่นี่
แกนี้เดี๋ยวใส่ไม่ได้
อืม
เขาอาจจะมีเซนส์อะไรบางอย่างเหมือนกันเขาอาจจะเห็น
นี่ไง พี่โม
อืม
ใช่ใช่นี่แหละ
เดี๋ยวผมก็เป็นเด็กไง
เอาเด็ก
เด็กน้อยไปไหนมาเมื่อกี้นะ
ไปไปนู่นแล้วเอาเด็กเด็กสุดป่ะเนี่ยเอาเด็กสุดก็นี่ป่ะ
เขากลับไปแล้วเหรอ เออไปไปเอาไป
ใส่อองใส่ใส่อองไปจับนะ
ลองบอก ขอน้องดิ
ใส่อองขอน้องหน่อยอองบอกให้ใส่น้องขอน้องหน่อย
เล็กๆอ่ะมาจับเนี่ย
อายุน้อยสุด
อายุน้อยสุดในกลุ่มเอาเลย
ที่ไหนก็มา
ลองดู
ใครจะจับ
อ่าได้ได้
อ่าเดี๋ยวอองจะจับนะครับผมผมเมื่อกี้ก็มีความมีลางสังหรณ์อยู่ว่าตรงนี้จะต้องมีอะไรสักอย่างนะ
อาตั้งจิตอธิษฐานก่อนนะ ได้ขอให้น้องๆหนูๆได้
พี่ถ้าเป็นกลางคืนนี่เขาให้เข้าไหมครับมาขอกลางคืนได้ไหม
เข้าได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมอ่าเอฟ
อืม
ซี ฟังนะมาขอโชคกลางคืนได้นะครับ
อ่า อองขอแล้ว
ถ้าเผื่อใครอยากจะมา
อองจะเอานมมาให้ใช่ไหม
เลขเก้า
ได้เก้านะครับตัวแรก
อองบนอะไรไว้
เก้า
บนอะไรไว้
ทำได้บนขอแค่ขอโชคขอลาภเดี๋ยวจะซื้อนมมาให้
พอกัน
อ่าซื้อนมมาให้อ่าโอเค
อ่าซื้อนมมาให้ โอเค
เก้านะครับ อีกแล้ว
เลขเก้าอีกแล้ว
เก้า
เก้าเก้าอ่ะ
เลขเก้า
เฮ้ยเมื่อกี้ออกมาจับข้างในเป็นหกหก <laughs> เป็นเก้าเก้า
หกหกเก้า
เออ
ข้างข้างในไม่หกหกเก้า
หัวไปจับได้นะหก
<laughs>
เก้า
อ้าว
อ้าวเก้าสามตัว
เก้าสามตัว
ในข้างในมีแต่เก้าเหรอ
เอาแล้วเอาลูกนั้นไว้ก่อนแล้วหยิบหยิบลูกใหม่มาดูเอาถืออันนั้นไว้ก่อน
เก้าทุกคนเก้าเก้าเก้า
ถือลูกนั้นไว้ก่อนแล้วเอา
เอาเอาถ้าได้เก้าเก้าก็เก้าเก้าอองเออ
เก้าเก้าเก้าหก
เออ
เออ
เก้าเก้า
ใช่เก้าเก้าหก
ก็เก้าหกเก้ามันก็มาข้างในอ่ะเขาก็ได้เก้าเก้าหกไอ้แค่หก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 เก้าอันนี้ได้จับไปเก้าสามตัว
หกหกเก้า เก้าสามตัว
เก้าเก้าเก้าเออ
เออ
หรือเก้าสาม หรือสามเก้าใช่ไหม
เอาเอานี่แหละตัวเดียวนี่แหละไปเลย
ออกเก้าสามก็ได้นะผมซื้อทุกงวด
เนาะ
เออ
ทะเบียนรถ
ติดไว้
เก้าสาม
นี่ก็เหมาะเนาะเหมาะกับการทำเลขเนาะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมไป ส่องเลขต้นมะขาม
ต้นมะขามแม่ขามลองจุดธูปบอกแม่ขามกันดีกว่าไป
อ่ะสิ
เดี๋ยวจะจุดธูปบอกแม่ขามกันนะครับ ต้องเถอะ
เลขเก้าเก้าเก้า
เก้าสามตัวก็เป็นเก้าสาม
ขอส่ององค์แม่ขาม แม่นางขามนะทุกคน
เมื่อกี้ผมจับปิงปอง นี่ก็ได้เลข เก้าเก้าเก้า เก้าสามตัวก็เป็นเก้าสามก็ได้
แปลกใจมากทุกคนเมื่อกี้ผมยืนอยู่มุมนู้นนะ แต่ผมเห็นผมส่องกล้องมาเหมือนมันเป็นสะท้อนอะไรสักอย่างบนนี้
อันนี้เป็น
เป็นเงาเงาขาวๆแปลกมากเลย ตรงไหนสักที่หนึ่ง มุมเนี้ยมุมเนี้ย จะเป็นเงาขาวๆขึ้นมานะทุกคนตรงไหนวะ
วัดไปยังอ่ะ
อองนี่เลขเหรอ
เดี๋ยวก็จะมาขอโชคขอลาภกับแม่นางขาม
เจ็ดศูนย์เหรอ เหมือนเลยอ่ะดูดิ ดูบนต้นไม้นะทุกคน
นี่มาเจอที่นู่นเลยนะเสาร์อาทิตย์
อ่ะมาตั้งใจไหว้แม่เราก่อน เราจะเขาบอกว่าต้นมะขาม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อืม
มีเขาเขาจะจับรู้แล้ว
อืม
ฉันนาง
ฉันนาง
ปฏิขิปามิ
ปฏิคิปานิ
ลุคมูลิกังคัง
ลุขโมลิกังคัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อ่าวันนี้ลูกทั้งสามช่องไปคนใหม่คนสองที่มาดูอองนะมาจากกรุงเทพเนาะขอบารมีแม่
โชคขอลาภเลยครับ
แม่นางขามเนาะให้โชคให้ลาภพวกเราด้วยให้เลขด้วยเนาะ
ครับรวมทั้งปู่
ปู่ด้วยปู่ขามด้วย
ปู่ขามด้วย เนาะวันนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภนะครับขอให้อ่าเลขนี้ไปถึง เอฟ ซี ทางบ้านด้วยขอให้ทุกคนได้รับโชคในรอบต่อไปวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะครับขอให้ทุกคนได้รับโชคนะครับ
น้องกุมารด้วยนะน้องกุมารด้วยสาธุ
จะไม่เอาน้ำมาถวายเลยเหรอ
อะไรก็ทำมาบอก
วันเช้าไปเลย
อยากจะ เอาละครับเมื่อกี้เราบอกกล่าวกับแม่นางขามแล้วนะ
เนี่ยแล้วก็มา
ชื่อ เนี่ย เจ็ด ตรงแม่แม่เนี่ย
อ่า
มองขึ้นไปแต่มองมองเป็นเลขเลย สามเก้า
อีก
เห็นไหมตรงปุ่มนั้นน่ะ
สีดำไอ้สีขาวเหรอ
หนึ่งสามเก้าเลยนะ
ไหนอะ
ใต้ใต้คดอันนั้นนะลงมาหน่อยเห็นปะ
กล้องนี้ไม่เห็น
โอ้โหไกลขนาดนี้จะเห็นได้ไงเนี่ยเห็นไหม
ไม่เห็นอืม
ว่ามันสูงไปน้ำสี่เจ็ดแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมเนี่ยหนึ่งสามเก้าเลยปะจุดเดียวกัน เนี่ยหนึ่งสามเก้าเลย ดู นี่ไง หนึ่งสามเก้า ปากดำๆอ่ะ จริงทุกคนหนึ่งสามเก้า สาธุสาธุเลยอันนี้คือของ
แม่นางขาม
แม่นางขามเอาเลขนี้นะทุกคนหนึ่งสามเก้านะ ตัดเอาถ้าชอบถ้าชอบของ แม่นางขามเอาเลขนี้ผมเห็นเป็นหนึ่งสามเก้า โอเคเดี๋ยวผมไป ไปที่พ่อขาม
ไอเราได้มาแล้วเราเหมือนมีกรรมมาบังไม่ได้แทงลืม
เนาะทุกคนผมเห็นเลขอยู่เหมือนกัน
ลืม
งวดก่อน
เบอร์เบอร์รถของน้องพรอ่ะแปดหกเจ็ดอ่ะ
เมื่อก่อนผมลืม หวยหลวงพ่อลืมซื้อ
ไม่ได้แทงสักเจ้าหนึ่งเลยลืมพอตอนเย็นอ้าวตายแล้วว่าหวยออกวันนี้เหรอยังไม่ได้แทงใครเลย
ดวงจะถูกตั้งแต่งวดก่อนมันมีอะไร
เหมือนมีบังไอ้นี่ไง
มีอะไรมาบังอ่ะ หวยหลวงพ่อนี่ซื้อถูกติด หลายงวดมาก ที่เป็นที่แปดทองสมัยก่อนตอนนั้นซื้อบ่อยจำได้ แล้วบังเอิญวันหวยเนี่ย
ตอนนี้ก็อองกำลังเข้าไปดูอยู่ทุกคนแต่ว่าเมื่อกี้มันมีเลขอยู่ชุดหนึ่งนะที่ผมมองมาแล้วผมเห็นนะ
ตอนเรามาวัดก็บอกหลวงพ่อหลวงพ่อจะทำบุญ แบบแม่ ฝันมา
แปดสอง สองศูนย์เจ็ด
ก่อนก็คุยกันก่อน
สองศูนย์เจ็ด
หวยที่หลวงพ่อซื้อแล้ว ท่านมาจุดธูป ไม่ได้มาจุด
สองแปดเจ็ด
โอ้ยหวยออกมาที ห้า
เห็นเลขนี้เป็นสอง
ท้องเลย
ไอ้เลขแปดกับเลขเจ็ดคู่กันสองแปดเจ็ดเป็นสีขาว
จะถูกตั้งแต่งวดที่แล้ว ท่านนึกได้
ทำไมกล้องผมมืดจังเรามาส่องที่พ่อขามเนาะ ปู่ขามปู่ขาม
ตอนแรกมองเป็นสองศูนย์เจ็ดนะแต่ตอนนี้มองเป็นสองแปดเจ็ด สวย เนี่ยปู่ขามกับย่าขาม คู่กัน เป็นไงเอา อีกแล้วเห็นมุมนี้เป็นศูนย์เจ็ดเก้าอีกแล้ว หยิบเลยหยิบเลย
ครับสำหรับเลขบริเวณที่อ่า ที่ฝังศพเด็กเนาะน้องกุมารแล้วก็ต้องแม่นางขามแล้วก็เจ้าพ่อขามได้ประมาณนี้นะครับผมสุดท้ายตรงนี้นะครับ ใครสนใจนำเลขเหล่านี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณที่ติดตามชมเราทั้งสามช่องนะครับเป็นคนใหม่ คนส่องเลขแล้วก็มาดูอองนะครับผมก็ยังไงก็ขอทุกท่านได้รับโชคนะครับแล้วก็อย่าลืมทำบุญครับที่ วัดประดู่ วัดประดู่ตะบองนะครับที่อำเภอมหาราชจังหวัด พระนครศรีอยุธยาแห่งนี้นะผมก็ที่นี่ก็มีหลายจุดนะครับผมงั้นก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขอให้ได้รับโชคนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ